กว่าจะไล่ปอบก็สาย บรรยากาศบ้านสวนอันสงบเงียบ จนบางวันทำเอาผู้เป็นเจ้าของ รู้สึกเงียบเหงาว้าเหว่เสียเอง เป็นเช่นนี้มาตั้งแต่รุ่นพ่อ ทองเพิ่ม หนุ่มบ้านสวนสถานะโสด ภายหลังจากบิดา ผู้เป็นทั้งร่มโพล่มไทรของครอบครัวเสียชีวิตลงได้ไม่นาน เขาซึ่งเป็นลูกชายหัวปี ได้รับสืบสารงานดูแลสวนต่อ มีน้องชายชื่อทองก้อน หรือเรียกสั้นไอ้ก้อน อายุ10 ขวบ ที่พอช่วยงานได้บ้าง ส่วนใหญ่หนักไปทางเล่นมากกว่า เช้าวันหนึ่ง ขณะที่สองพี่น้องกำลังช่วยแม่ทำงานในลานบ้านอยู่นั้น ทินมั่นซึ่งเป็นน้าเขยก็เดินเข้ามาในบ้าน อ้าว ทินมั่น จะไปไหนแต่เช้า ก็มาหาพี่สายละจ้ะ ฉันมีเรื่องขอให้ช่วย ฉันจะไปช่วยงานบวชวันหนึ่ง ไม่มีใครดูแลแม่สีนวล อยากให้คนทางนี้ไปดูให้หน่อย วันเดียวเอง สีมันเป็นอะไรอีกล่ะ เห็นป่วยตลอด ไม่รู้สิพี่สาย เจ็บ3 วันดี4 วันไข้อยู่เรื่อย ก่อนเอ้ย เองไปอยู่เป็นเพื่อนนะสีนวลเขาหน่อย ไม่สบายนอนซมอยู่กับบ้านแน่ ครับแม่ เด็กชายรับปากโดยง่าย เองอย่าลืมเอาข้าวให้น้าเขากินด้วยนะ กับข้าวใส่สาแหลกแขวนไว้ในครัวเรียบร้อยแล้ว ทินมั่นสั่งความ หลังจากกินข้าวเช้าเรียบร้อยแล้ว เจ้าก้อนก็รีบไปบ้านน้าสาว ซึ่งบ้านอยู่ถัดจากสวน เพียงเดินข้ามท้องร่องสวนประมาณ3 ท้องร่องก็ถึง แม้บ้านใกล้เรือนเคียง ต้นไม้ขึ้นบดบังให้มองไม่เห็น บ้านของทินมั่นน้าสีนวลจึงดูลึกลับในสายตาของก้อน ถึงเป็นเด็กแต่ก็รู้อะไรมากพอสมควร เพราะเป็นเด็กกล้าและช่วยตัวเองได้ เรียนหนังสือในโรงเรียนวัด อ่านออกเขียนได้เก่งกว่าพี่ชายเสียอีก บ้านของทิดมั่นน้าสีนวลเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวใต้ถุนต่ำ บรรดาเครื่องไม้เครื่องมือทำสวน ทินมั่นวางพิงเอาไว้ให้ละเกะละกะ โอ่งเก็บน้ำฝนตั้งเรียงราย อยู่ท่ามกลางไม้ผลยืนต้น หมาสักตัวไม่ได้เลี้ยงไว้เฝ้าบ้านทำให้ดูเงียบ เด็กชายเดินขึ้นบนบ้านก็เห็นน้านอนซมอยู่บนเสื่อ ตะแคงข้างหันหน้าเข้าผนัง เป็นอะไรไปล่ะน้าสี ก้อนเข้ามาเขย่าตัวให้แกหันหน้ามา ไม่รู้สิ มันปวดเนื้อปวดตัว เดินเหินไม่ค่อยถนัด คนป่วยตอบน้ำเสียงแหบแห้มไม่หันหน้ามาตอบ น้าสีกินข้าวหรือยังล่ะ ฉันจะได้ไปเอาข้าวมาให้กิน ยัง ยังไม่หิว ถ้าหิวเมื่อไหร่ก็บอกฉันละกัน ทองก้อนหาที่เหมาะล้มตัวลงนอนบนพื้นเรือน ใกล้ๆกับร่างของน้าสาว วันนี้ไม่มีเรียน ก็ต้องมาช่วยงานสวน ใจจริงอยากเที่ยวมากกว่า เองไม่ไปเรียนหนังสือหนังหาหรือไอ้เจ้าก้อน น้าสีนวลหันมานอนหงายมองเพดาน ปากก็พูดไป วันนี้วันเสาร์จ้านะ สองน้าหลานนอนคุยกันไปด้วยเรื่องจิปาถะ ทันใดนั่นเอง น้าสีนวลก็แลบลิ้นออกมา ยาวแค่หน้าอก เจ้าก็ตกใจ พลันเหวี่ยงกำปั้นไปที่ใบหน้า ถูกปากน้าสีครึ่งปากครึ่งจมูกเต็มแรง แม่สีนวลหดลิ้นทันที แฮม ไอ้เจ้าเด็กนี่ น้าหยอกเล่นแค่นี้ ทำไมทำน้าซะเจ็บเชียว ยังดีนะน้าสี ถ้ามีมีดอยู่ใกล้มือ จะฟันให้ลิ้นขาดเลย เล่นบ้าอะไรแบบนี้ ทองก้อนมันเป็นคนไม่กลัวผี ก็นอนคุยกับน้าสาวต่อไป ความร่มเย็นภายในบ้านสวนทำให้ทองก้อนหลับไปตั้งแต่เมื่อไรไม่รู้ พอลืมตาตื่นขึ้นมา ทองก้อนก็มองหาน้าสาวก่อน กลัวว่าจะหิวข้าว แต่ปรากฏว่าที่นอนว่างเปล่า เอ๊ะ น้าสีนวลหายไปไหน ก็ไหนบอกว่าลุกเองไม่ไหว เด็กชายเหลียวหาน้าสาวไปทั่วบริเวณ พอมันมองไปทางครัวก็ต้องสะดุ้ง เมื่อเห็นน้าสาวซึ่งกำลังป่วยกำลังเขย่งหยิบกับข้าวกินใหญ่ คงคิดว่าไม่มีใครเห็น อ้าวน้าสี ทำไมต้องลักกินเหมือนผีเชียว ไหนว่าลุกเดินไม่ไหวไง พ่อนางสีได้ยินเข้าก็ทำเข่าอ่อนหมดแรงทั้งที่ปากนั้นยังเลอะกับข้าวอยู่เลย โอ้ยก้อน เอ็งมาช่วยพาน้ากลับไปนอนที น้าเดินไม่ไหว เด็กชายเห็นยังไงก็พูดไปตามนั้น ตอนมาทำไมมาเองได้ล่ะ น่าสงสารเอง เห็นนอนหลับสบายไม่อยากเรียก เลยมาเอง ถ้าอย่างนั้นน้ากลับมาเองก็แล้วกัน น้าสีคลานกลับมาอย่างน่าสงสาร ทำท่าทีว่าหมดเรี่ยวแรง ก้อน เรื่องนี้เองอย่าไปบอกใครนะ น้าขอร้อง เอ๊ะ ทำไมน้าสีนวลต้องห้ามฉันด้วย แล้วทินมั่นก็บอกไม่ได้หรอ ไม่ได้ เองอย่าบอกผัวน้าเด็ดขาดนะ ทองก้อน น้าขอร้อง น้าแกหมอบเล่ากับพื้นให้ดูน่าสงสาร ผิดกับเจ้าทองก้อนยังทำเสียงแข็งใส่ไม่เลิก แล้วถ้าฉันบอกล่ะ ถ้าเองบอกข้าจะกินตับเอง น้ำเสียงของน้าสีนวลดุดันขึ้น ดวงตาแข็งก้าวในทันที ทำไมน้าสีนวลต้องมาขู่ฉันด้วย ทองก้อนเลี่ยลงมาจากเรือนไม่อยู่ด้วยแล้ว น้าสีนวลน่ากลัวเกิน มานั่งรอน้าเขยอยู่ตรงแค่ใต้ต้นขนุน ตกบ่ายทินมั่นก็กลับมาเพราะเป็นห่วงเมีย อ้าวไอ้ก้อน ทำไมไม่อยู่บนบ้านล่ะ แล้วน้าสีกินข้าวหรือยัง กินแล้ว เด็กชายหน้าเงาเอามาก แล้วก็ชี้ไปบนบ้าน น้าสีนวลแก ลุกขึ้นมากินเองในครัวเลยเชียวแหละ ไหน เองว่าไงนะ สีนวลน่ะเหรอ ลุกไปในครัวได้เอง ใช่ เด็กชายตอบเสียงดังฉะฉาน ชนิดไม่เกรงคนบนบ้านได้ยิน เรื่องมันเป็นไงมาไงวะ น้าทินมั่นนั่งลงก่อน เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง แล้วทองก้อนก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ผู้เป็นน้าเขยฟัง ทำเอาตาเหลือกโดยเฉพาะตอนที่นางสีนวลแลบลิ้นออกมาพาดอก แล้วยังขู่จะกินตับไอ้ก้อน ใจหนึ่งไม่อยากจะเชื่อน้ำคำ เกรงเด็กจะแกล้งอำให้เสียผู้ใหญ่ ทินมั่นคิดเหมือนฉันไหม คิดยังไงของเองวะ ก็น้าสีนะสิ พูดจาก็แปลก ท่าทางก็แปลก เหมือนกับไม่ใช่น้าสีคนเก่า เฮ้ย เองพูดถูกไอ้ก้อน บางทีน้าสีของเอง เขาก็ทำตาขวางกับข้า มาดูยังไงพี่กล ไปหาตาอ่ำหมอผีเลยไหมนะ เฮ้ยเฮ้ย นี่เองคิดไปถึงขนาดนั้นเลยเหรอวะ ทิดมั่นไม่คาดคิดเลยว่า เด็กตัวเท่านี้ ความคิดความอ่านจะล้ำลึกเกินผู้ใหญ่อย่างตน ก็ฉันจะไม่เคยเห็นคนป่วยที่ไหน จะแปลกเหมือนน้าสีนวลยังไงล่ะ เจ้าเด็กคนนี้มันก็ช่างพูดให้คิดตาม เออ เอ็งพูดน่าคิดว่า ไปก็ไป ไปหาตาอ่ำที่บ้าน ข้าจะไม่ทนเก็บงำความสงสัยอีกแล้ว ทิดมั่นจะไม่ทนอีกต่อไป สองน้าหลานปรึกษากันไม่ให้นางสีนวลซึ่งนอนป่วยรู้ เรื่องนี้จะต้องนำความไปปรึกษากับตาอ่ำผู้เก่งกล้าทางไสยศาสตร์ หารู้ไม่ว่าตกอยู่ในสายตาของสีนวลตลอดเวลา แอบมองจากรอยแยกฝ้ากระดาน ถึงกับเป็นฟืนเป็นไฟ โดยเฉพาะไอเด็กก้อน ตัวเจ้ากี้เจ้าการยุบหัว ให้ไปปรึกษากับหมอผีดีนัก ชีชา ไอเด็กคนนี้ ข้าเห็นจะเอาเองไว้ไม่ได้แล้ว ทางด้านทิดมั่นกับเจ้าก้อนเมื่อตกลงกันแล้วก็ดิ่งไปบ้านของตาอ่ำทันที เล่าถึงอาการของสีนวลให้ฟังไม่มีผิดบัง ที่ทิดมั่นกับทองก้อนเล่ามานี้แสดงว่าแม่สีนวลถูกผีเข้าสิงเข้าให้แล้ว ตาอ่ำตกข่าวดังฉากฟังดูอาการก็สรุปได้ทันที ผีเข้าสิง อาการมันเป็นยังไงตาอ่ำ แล้วข้าจะพิสูจน์ให้เองดูไอ้เจ้าก้อน ขอเวลาข้าอีก 2-3 วัน จะไปหาของมาใช้ในพิธีไล่ผี ทิดมั่นกับเจ้าก้อนจึงลากลับไปตั้งหลัก รอให้ตาอ่ำหมอผีพร้อมซะก่อน ตาอ่ำหายหน้าไปหลายวัน เป้าหมายก็เพื่อไปหาของขลังมาทำพิธีไล่ผี กลับเข้าบ้านมาก็ชวนค่ำ ทิดมั่นกับเจ้าก้อนมารออยู่ก่อนแล้ว ทั้งสามแวะมารับแม่สายกับทองเพิ่มให้มาร่วมกันเป็นสักขีพยาน แม่สายกับทองเพิ่มไม่อยากเชื่อเรื่องผีสิงสีนวล คนที่เอาแต่พร่ำเรื่องนี้ก็คือเจ้าก้อน ภายหลังจากวันที่ไปเฝ้าสีนวล พ่อกลับมาก็สุมหัวที่บ้านตาอ่ำก้อน เอ็งไปเอาความคิดนี้มาจากไหนน้าสีนวลถูกผีสิง ทองเพิ่มตำหนิน้องชาย แต่ฉันเห็นจริงๆนะน้าสีเขาไม่เหมือนเดิมแล้ว เจ้าก้อนก้มหน้าสะอื้นเหมือนจะร้องไห้ เรื่องนี้ฟังเด็กมันหน่อย ตาอ่ำเข้ามาช่วยพูดยืนยันอีกเสียงนั่นแหละ สองแม่ลูกถึงกับยอมคล้อยตาม เฮ้ย งั้นก็ได้ตาอ่ำ สีนวลป่วยมานานแล้ว หมอยารักษาไม่หายสักที รักษาด้วยหมอผีก็ดีเหมือนกัน แต่ตาอาบต้องสัญญาก่อนนะ จะไม่เอาแส้เคี่ยนตีสีมัน นางสายผู้เป็นพี่สาวของสีนวลทำใจไว้แล้วต้องมีวันนี้ เด็กไม่เท่าไรหรอก แต่ทิดมั่นพอเห็นดีเห็นงามไปด้วยเลยไม่รู้จะห้ามยังไง คืนนั้นเสียงหมาโหยหวนดังแว่วมาเป็นระยะ บนบ้านของทิดมั่นสว่างไสวด้วยแสงตะเกียงเจ้าพายุ ร่างของนางสีนวลนอนอยู่กลางชานเรือน ใบหน้าซีดเซียวยามต้องแสงตะเกียงดูน่ากลัวยิ่งนัก ทิดมั่นผู้เป็นสามีและนางสายพร้อมทั้งทองก้อนนั่งอยู่ข้างๆทำใจให้สบายๆนะสีนวล วันนี้จะมีหมอมารักษา ผู้เป็นพี่สาวเข้ามาปลอบ ใช้มือลูบหลังลูบไหล่ แต่ถูกคนป่วยปัดมือออกดวงตาคู่นั้นแข็งก้าวดุดันราวกับไม่ใช่คนเดิมที่รู้จักเป็นไปตามที่ทองก้อนบอกไว้ ไม่ ข้าไม่รักษา ข้าป่วยไม่นานก็หาย น้ำเสียงแข็งก้าวตอบกลับ ในดวงตาคู่นั้นทำเอาพี่สาวผวา แม่น้าสีแปลกไปจริงด้วย ทองเพิ่มยังอดผวาสายตาดุดันคู่นั้น ออกไป ออกไปจากบ้านของข้าเดี๋ยวนี้ คนที่คิดว่าป่วยกับดีดผึงลุกขึ้นมายืนชี้หน้า คนหนุ่มแน่นอย่างทองเพิ่มจะเข้าไปจับน้าสีนวล พลันโลกต้องหมุนควง เมื่อถูกเหวี่ยงทีเดียวถึงกับล้มกิ้ง เฮ้ย พี่ทองถอยออกมาข้างในน้าสีนวลเป็นผี เด็กชายร้องห้าม อย่านะสีนวล น้องได้ยินพี่พูดหรือเปล่า ทินมั่นเข้ามาขวางหน้าไว้ ไม่ต้องไปเซ้าซี้กับมันให้ข้าจัดการเอง เสียงห้าวของตาแก่ได้มาจากใต้บันได ยุติการดิ้นรนของนางสีนวล เสียงหมาเห่านำมาก่อน ตาอ่ำหมอผีมาดโกไว้เดือดงงเดินอย่างองอาจมาถึงหัวบันได แต่ละย่างก้าวมีเสียงไม้ลั่น เมื่อมีคนหนึ่งขึ้นมาบนบ้าน คนถูกผีสิงกำลังอาละวาดตาขวางใส่ทุกคน พลานหันไปมองผู้ที่ก้าวขึ้นมาคือตาอ่ำเจ้าขมังเวท สีหน้าท่าทางของคนถูกผีสิงมีความหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัด จับตัวมันไว้ กดให้นอนราบข้าจะไล่ผีเอง เอ้าพวกเราช่วยกันเร็ว ทิดมั่นปีเข้าใส่คนอื่นกูตามเข้ามาช่วยกันจับโกด ตาอ่ำทรุดตัวลงนั่งพร้อมกับล้วงเอาว่านไฟออกมาจากย่าม ของที่ได้แกเพียรไปหามาหลายวัน เอ็งจะออกมาจากร่างแม่สีนวลได้หรือยัง โอ้ยกลัวแล้วร้อนร้อนอย่าทำข้าเลย หมอผีหัวเราะเสียงดุ เล่ากับผู้คุมที่ชื่นชอบการทรมานนักโทษ บอกมาสิเองเป็นใครมาจากไหนถึงได้มาสิงอยู่ในร่างของแม่สีนวล สีนวล หรือผีร้ายในร่างไม่ยอมพูด ดวงตาถมึนทึงจ้องหน้าตาอ่ำไม่กระพริบ ดื้อเหรอ หรืออยากจะลองดีกับกูอีผีร้าย ได้สิ ตาอ่ำล้วงเอาหวายเสกออกมาจากย่ามฟาดไปที่ร่างของนางสีนวลพร้อมกับท่องคาถาพึมพำอยู่ในคอ อย่าเคี่ยนนางสีนวลมันเลย ตาอ่ำ นางสายผวาเข้ามายื้อแขนตาอ่ำไม่ให้ตี ทิดมั่นเอาตัวแม่สายออกไป ได้พ่อหมอ ตาอ่ำลงหวายบนร่างของสีนวลอีกหลายที
โอ้ยยอมแล้ว ยอมแล้ว
บอกมาเอ็งเป็นใคร
ข้าชื่ออ่อน ข้าตายอย่างอดอยากหิวโหย เป็นวิญญาณก็ไม่มีใครทำบุญให้ข้ากิน ข้าต้องเล่ร่อนไปเรื่อยจนมาพบกับนางสีนวลที่ป่วยอยู่ อำนาจจิตต่ำเลยเข้าสิงสู่แฝงร่างกินอาหารมานานแล้ว
แกจะออกไปจากร่างนี้ไหม
ไป ข้าจะออกไปเดี๋ยวนี้แหละ
แล้วร่างของนางสีนวลก็ล้มหงายถลึงโดยมีควันพวยพุ่งออกมาจากตรงปลายเท้า นางสายกรีดร้องลั่นผวาจะเข้ามากอดร่างน้องสาวแต่ติดทองเพิ่มมาขวางไว้ สีนวลของพี่ โธ่สีนวลเมียพี่ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ ทิดมั่นแข้งขาอ่อนทรุดลงนั่งเมื่อเห็นร่างของภรรยาค่อยๆเปลี่ยนไปกลายเป็นซากศพแห้งเหลือเพียงหนังหุ้มกระดูก สงบใจเสียเถิดทินมั่นเอ้ยแม่สายก็ด้วย ผีมันเข้ามานานแล้ว มันกินตับไตไส้พุงจนเกลี้ยง นางสีนวลมันตายมานานแล้ว ที่เห็นอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะผีตนนั้นมาสิงอยู่เท่านั้นเอง พ่อหมอรู้ได้ยังไงว่าเมียผมตายมานานแล้ว ดูที่ทวารหนักถ้าผีมากินตายแล้วทวารหนักจะโบเพราะผีมันชอบกินของสกปรก เรื่องร้ายในคืนนั้นยุติลงด้วยฝีมือของตาอ่ำ ทองเพิ่มข้องใจเรื่องฝูงหมาปริศนาจะเป็นหมาผีปอบ ได้คำตอบจากตาอ่ำเพียงแค่ว่า หมาผีอยู่ใต้บารมีของผู้เจ้าที่ พวกมันมีแต่จะช่วยขับไล่ผีร้าย แต่ผีปอบตนนี้ฤทธิ์มันร้ายจึงขับไล่ไม่ได้ หมอผีอย่างแกจึงต้องออกโรงเอง และคงอีกไม่นาน วิญญาณพวกนี้จะไปผุดไปเกิด ไม่มีอะไรให้ต้องกังวลถึงอีก
เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หากพวกคุณถูกใจ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดซับกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับ